สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องจริงหรือที่ธรรมบัญญัตินำคำสาปแช่งมาสู่เราที่ทำตามธรรมบัญญัติ พี่น้องเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นพระเจ้าทรงให้เป็นเหมือนกฎเกณฑ์เป็นเหมือนกฎหมายให้แก่ชนชาติอิสราเอลในยุคอดีตนะครับนั้นพระเจ้าให้กฎหมายนี้ให้บัญญัตินี้เพื่อจะควบคุมคนอิสราเอลไม่ให้เขานั้นเตลิดในการทำบาปหรือทำผิดพลาดหรือออกจากนอกทางของพระเจ้านะครับแต่เพื่อจะควบคุมเขาไว้รอพระเยซูคริสต์หรือพระเมสสิยามาเพราะว่าพระเมสสิยาหรือพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะนำความรอดไปสู่พวกเขานำการยกโทษบาปไปสู่พวกเขาดังนั้นมีหลายครั้งหรือว่าอาจจะมีหลายคนที่เข้าใจว่าเรายังจำเป็นต้องใช้ธรรมบัญญัติในการดำเนินชีวิตใช้ธรรมบัญญัติในการขับเคลื่อนชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายความจริงในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัติได้ถูกยกเลิกไปแล้วแต่ถ้าเราเอากฎหมายที่ถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถบังคับใช้ได้และพระเจ้าก็ไม่สามารถอวยพรได้แต่ปัญหาคือมันจะนำคำสาปแช่งและใครเป็นผู้สาปแช่งก็คือมารซาตานฉวยฉวยโอกาสที่นำเอาธรรมบัญญัติที่ถือว่าเป็นโมฆะเส้นสภาพบังคับเนี่ยมานะครับหลอกลวงคริสเตียนเพื่อจะให้คริสเตียนทำตามกฎเพื่อมารซาตานจะควบคุมทุกคนให้อยู่ใต้อำนาจของมันใครที่ทำตามบัญญัติไม่ได้ก็ถูกคำสาปแช่งนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ใครทำตามบัญญัติได้บางข้อมันก็สามารถอวยพรได้แต่ไม่ใช่เป็นการอวยพรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านชีวิตในด้านจิตใจแต่เป็นการอวยพรในเรื่องของกายภาพเรื่องของเงินทองเรื่องของความโลภเรื่องของพระพรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายจิตวิญญาณนะครับดังนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับที่ผมจะแบ่งปันให้กับพี่น้องได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าจริงหรือไม่ ที่เมื่อเราทำตามหรือเชื่อในธรรมบัญญัติและเราประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นณปัจจุบันนะครับในยุคนี้ยุคพระคุณเราจะถูกสาปแช่งตามกฎของธรรมบัญญัติพี่น้องเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราเชื่ออะไรเราเชื่อกฎไหนแล้วก็ถูกกฎนั้นควบคุมและครอบครองนะครับไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนไหนเมื่อเราเข้าไปอยู่ในโรงเรียนนั้นเราก็ต้องอยู่ใต้กฎใต้กติกาของโรงเรียนนั้นเช่นเดียวกันเมื่อความเชื่อของเราเราไปเชื่ออยู่ใต้อำนาจของธรรมบัญญัติเราก็ถูกธรรมบัญญัติและอำนาจของมันครอบครองและก็เราต้องรับผลตามธรรมบัญญัติและผลอย่างหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับคริสเตียนก็คือการถูกสาปแช่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเมื่อเรารับใช้พระเจ้าปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือเราเป็นคริสเตียนทำไมเราเจอแต่ปัญหาเราไม่เห็นทะลุทะลวงเราไม่เห็นมีสิ่งดีๆเลยแต่กลายเป็นว่ามีปัญหามีความล้มเหลวเข้ามาล้มลุกคลุกคลานนะครับแล้วก็เหมือนกับ เอ่อไม่ไม่เกิดผลสักทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะครับและเราพลาดในการทำตามกฎบัญญัติไม่ได้ กฎบัญญัตินั้นนำคำสาปแช่งมาสู่เราทำให้เราไม่สามารถที่จะเกิดผลและมีชีวิตที่ดีและเปลี่ยนแปลงได้อย่างสมบูรณ์ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกไว้นะครับในพระธรรมกาลาเทียบทที่สามนะครับตั้งแต่ข้อที่สิบนะครับจนถึงข้อที่สิบสี่นะครับกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสี่ผมจะแบ่งปันอ่านพระวจนะแต่ละตอนให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ใน ข้อที่สิบได้บอกว่าเพราะว่าคนทั้งหลายที่พึ่งการประประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง ในพระวจนะตอนนี้บอกอย่างชัดเจนนะครับนะว่าคนทุกคนที่เชื่อและยึดหลักธรรมบัญญัติและเอากฎธรรมบัญญัตินั้นไปประพฤตินะครับเชื่อและทำตามกฎบัญญัติเขาคนนั้นก็จะถูกสาปแช่งนะครับจากความผิดพลาดเมื่อเขาทำตามกฎนั้นไม่ได้และผมอยากจะบอกว่าคนที่จะทำตามมาตรฐานของกฎธรรมบัญญัติได้ก็คือคนที่ทำตามกฎบัญญัติได้ทุกข้อและไม่เคยผิดพลาดสักข้อเดียวเขาถึงจะไม่ได้รับคำสาปแช่ง เมื่อผมพูดแบบนี้มีใครไหมครับที่ไม่เคยผิดพลาดไม่เคยบกพร่องหรือไม่เคยที่จะ ทำตามธรรมบัญญัติไม่ได้เลยทุกคนอ่อนแอทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าทุกคนไม่สามารถทำตามกฎบัญญัติทุกข้อทุกตอนได้อย่างครบถ้วนดังนั้นเมื่อทำไม่ได้ครบทุกข้อเราก็ต้องรับผลแห่งคำแช่งสาปนะครับคำแช่งสาปนั้นมาซาตานฉวยโอกาสนี้ที่จะเล่นงานเรานะทำให้เราสะบักสะบอมทำให้เราแย่ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีเหน็ดเหนื่อยจากการรับใช้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับเหมือนกับมีอะไรมาดึงแข้งดึงขาเราทำให้เราไม่เจริญนี่คือสิ่งที่เป็นคำสาปแช่งที่มาจากธรรมบัญญัติพระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับใครก็ตามที่ประพฤติตามเขาจะถูกสาปแช่งพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ไม่ประพฤติตามข้อความที่เขียนไว้เขาจะถูกสาปแช่งนี่คือความจริงนะครับในกาลาเทียเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรมกาลาเทียอาจารย์เปาโลเป็นคนหนึ่งที่เคยเดินอยู่ในธรรมบัญญัติอาจารย์เปาโลเคยเป็นฟาริสีนะครับเคยเป็นผู้ที่ข่มเหงคริสเตียนเพราะเขาเชื่อในธรรมบัญญัติเขาเรียนจบมาจากอาจารย์กามาเลเอลถือว่าเป็นคนที่เรียนสูงและเป็นคนที่ สามารถปฏิบัติตามธรรมบัญญัติและท่องจำธรรมบัญญัติได้หลายข้อหลายตอนได้อย่างชำนาญมากแต่ว่าอาจารย์เปาโลเมื่อพบพระเยซูคริสต์พระพระคุณของพระเจ้าได้เทลงไปในชีวิตของเขาแต่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเขาก็เลยมาเขียนหนังสือพระธรรมกาลาเทียการเขียนในตอนนี้มันขัดแย้งกับวิถีชีวิตเดิมที่เขาเคยเชื่อธรรมบัญญัติดังนั้นทำให้เราเห็นความจริงว่าอาจารย์เปาโลได้พบความจริงแล้วนะครับอาจารย์เปาโลจึงเขียนพระธรรมตอนนี้ว่าเราไม่ควรที่จะเชื่อและทำตามธรรมบัญญัติอีกต่อไปเราควรที่จะเชื่อและเดินไปกับพระคุณของพระเจ้าและถูกนำโดยพระวิญญาณต่างหากแต่คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ เขาก็อยู่ใต้อำนาจธรรมบัญญัติที่ธรรมบัญญัติจะนำคำสาปแช่งมาสู่ชีวิตของเขาในข้อสิบเอ็ดบอกว่าเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลย เพราะคนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้บอกว่าไม่มีใครจะเป็นคนที่บริสุทธิ์และถูกชำระบาปได้โดยการทำตามธรรมบัญญัติแต่คนที่จะถูกนับว่าชอบธรรมก็คือคนที่เขาจะต้องดำเนินดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่มีในพระเยซูคริสต์ เชื่อว่าพระองค์มาตายและทำตามธรรมบัญญัติแทนเราและให้ธรรมบัญญัตินั้นจบสิ้นไปกับชีวิตของพระองค์และเมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรานะครับและเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและพระคุณของพระเยซูคริสต์โดยไม่พึ่งกำลังพึ่งสติปัญญาพึ่งความสามารถของเรานี่เราเรียกว่าการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับดังนั้นคนที่ชอบธรรมใครก็ตามที่อยากจะเป็นคริสเตียนหรืออยากจะเป็นคนที่ดีมีมาตรฐานคนที่เก่งคนที่มีเกียรติเขาไม่สามารถใช้ความพยายามของเขาที่จะทำตามความสามารถทำตามด้วยวิธีการของเขาเพื่อไปถึงมาตรฐานที่ดีเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดีได้แต่เราสามารถที่จะเป็นคนที่ดีและเป็นคนชอบธรรมได้โดยการเชื่อและรับเอาความดีความชอบธรรมของพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์เข้ามาสถิตในชีวิตของเราดังนั้นเราจึงกลายเป็นคนที่ดีเราจึงกลายเป็นคนชอบธรรมและความดีและความชอบธรรม และความชอบธรรมนั้นไม่ใช่เป็นความชอบธรรมที่เราทำเองแต่เป็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เป็นความดีของพระเยซูคริสต์ต่างหากที่มาอยู่ในเราความดีและความชอบธรรมของพระเจ้าปกคลุมเราหมด ปกคลุมเราหมดบดบังสิ่งที่บกพร่องของเราดังนั้นเราจึงถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อในข้อสิบสองได้บอกว่าแต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อเพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้นพี่น้องใครก็ตามที่ไม่ได้ใช้ความเชื่อเดินกับพระเยซูคริสต์ไม่ได้เชื่อและเคลื่อนไปกับพระวิญญาณด้วยความเชื่อเขาก็จะทำตามธรรมบัญญัติเพราะว่าธรรมบัญญัติไม่จำเป็นต้องใช้ความเชื่อเพราะว่ากฎบัญญัติเป็นแบบแผนให้เดินตามกฎตามระเบียบเราไม่จำเป็นต้องใช้ความเชื่อไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพระคุณของพระเยซูเพราะเพียงแค่เดินไปตามระเบียบตามกฎเกณฑ์แค่ก้มหน้าเดินและมองที่กฎเกณฑ์มันก็สามารถเดินต่อไปได้ดังนั้นเมื่อทำตามธรรมบัญญัติก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ความเชื่อที่มีในพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่า เราเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติได้ไปถึงมาตรฐานของพระเจ้านะครับใครก็ตามที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ เขาก็ถูกครอบครองเขาก็ถูกครอบงำและควบคุมโดยธรรมบัญญัติและเขาก็ต้องรับผลแห่งการพิพากษาแห่งการลงโทษและคำสาปแช่งจากธรรมบัญญัตินั้นในข้อสิบสามได้บอกว่า พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้น การสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ อีกครั้งนะครับ พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง ขอบคุณพระเจ้า จริงๆแล้วนะครับเราไม่สามารถได้รับความรอดได้เราไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมได้เราทุกคนเป็นคนบาปเมื่อเราทำตามกฎศาสนากฎธรรมบัญญัติกฎของวิญญาณศาสนาเราต้องถูกสาปแช่ง พี่น้องครับเราต้องล้มเหลวเราต้องถูกพิพากษาแต่โดยพระเยซูคริสต์ ทรงไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติด้วยวิธีการก็คือว่าพระองค์ยอมเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับยอมเป็นคนที่ถูกสาปแช่งแทนมนุษย์ทุกคนในโลกที่เขาทำตามกฎบัญญัติไม่ได้ ผลและโทษของธรรมบัญญัติมาตกที่พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์รับคำสาปแช่งของทุกคนที่ปฏิบัติตามกฎบัญญัติไม่ได้ไปแล้วถ้าคนนั้นเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาจะถูกไถ่ออกจากกฎธรรมบัญญัติเขาจะถูกไถ่ออกจากกฎแห่งการถูกสาปแช่งพี่น้อง ในข้อสิบสี่บอกว่าเพื่อพระพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับ พระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อดังนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เป็นตัวแทนมนุษย์ทุกคนเป็นตัวแทนเราที่จะรับคำสาปแช่งตายบนไม้กางเขน ดังนั้นเมื่อพระองค์รับไปแล้วเราเมื่อเราเชื่อในความจริงของพระเจ้าเชื่อในพระคุณของพระเยซูคริสต์เราไม่ถูกสาปแช่งอีกต่อไป ถ้าเราออกจากกฎธรรมบัญญัติเราปฏิเสธกฎธรรมบัญญัติแล้วแล้วเราเชื่อในพระคุณของพระเยซูคริสต์เราเคลื่อนไปกับพระวิญญาณนั่นคือการปฏิเสธการ สาปแช่งปฏิเสธคำสาปแช่งโดยการที่เรานั้นได้เขาเรียกว่าได้สิทธิ์ในการรับบาปรับคำสาปแช่งที่พระองค์กระทำบนไม้กางเขนพระองค์ทำแทนเราแล้วและพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์มีชัยชนะเหนือคำสาปแช่งเราจึงได้สิทธิ์แห่งชัยชนะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจึงไม่ต้องถูกสาปแช่งอีกต่อไปพี่น้องครับและพระพรของพระเจ้าพระพรแห่งอับราฮัมที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์อับราฮัมมีพระพรมากมายและพระพรเหล่านั้นถูกมอบไว้ในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแห่งพระพรเป็นพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์เป็นพระเจ้าที่บริบูรณ์ในทุกสิ่งและทุกสิ่งถูกรวบรวมไว้ในพระเยซูคริสต์ดังนั้นวันนี้เราได้รับทุกสิ่งในพระเยซูได้ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการที่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์และส่งพระวิญญาณมาอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อพระเยซูพระวิญญาณอยู่ในเราพระวิญญาณจะทำให้เราได้รับพระพรต่างๆที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์อย่างสมบูรณ์การเกิดผลนะครับความดีความชอบธรรมของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจพระสิริของพระเจ้าความรักของพระเจ้านะฮะทุกสิ่งที่เป็นของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทำเป็นลักษณะแห่งการแห่งความดีของพระองค์เราก็ได้ด้วยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณประทับในเราเราจะได้สิ่งนั้น โดยพระวิญญาณเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมัดจำและทำให้เราเป็นเหมือนท่อพระพรทำให้เราได้รับพระพรในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่สำคัญวันนี้ผมอยากจะบอกว่าท่านเมื่อท่านเชื่อในพระคุณของพระเยซูคริสต์และท่านปฏิเสธการอยู่ใต้กฎแห่งธรรมบัญญัติหรือปฏิเสธที่ท่านจะเชื่อในกฎธรรมบัญญัติท่านจะถูกไถ่ให้พ้นจากคำสาปแช่งไถ่ให้พ้นจากผลของธรรมบัญญัติมาโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์และท่านจะมีชีวิตที่ไม่มีอะไรถ่วงแข้งถ่วงขาของท่านท่านจะไม่มีชีวิตที่หดหู่และก็รู้สึกเบื่อรู้สึกหมดหวังแต่ท่านจะมีความหวังในองค์พระเยซูท่านจะเกิดผลในแบบพระเยซูให้เกิดท่านจะมีสันติสุขของพระเจ้าท่านจะมีความรักที่เต็มล้นอยู่ในหัวใจของท่านนี่คือวิถีชีวิตเมื่อท่านได้ทิ้งและออกจากกฎธรรมบัญญัติมาเชื่อในพระคุณของพระเยซูคริสต์และถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้ท่านเป็นไทแล้วนะครับท่านไม่ต้องถูกสาปแช่งอีกต่อไปถ้าท่านเชื่อในพระคุณของพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับขอบคุณพระเจ้า